ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน
เช้าหนาวบ่ายร้อนเย็นฝนตกอากาศเมืองไทยเข้าใจยาก
ไม่ว่าจะเจอกับอากาศแบบไหนก็รู้ได้ก่อนใคร แค่เปิดมาฟังไทย Weather Radio Application แอปเดียวที่รวมทุกสภาพอากาศทั่วประเทศจาก 6 สถานีคุณภาพของกรมอุตุนิยมวิทยา AM 1287 กรุงเทพ FM 104.25 พิษณุโลก FM 94.25 นครราชสีมา FM 105.25 ระยอง FM 94.25 ชุมพร และ FM 107.25 ภูเก็ตดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android
ลุงนักปราชญ์ท่าทางฝนจะตกแล้วล่ะครับ
นั่นสิ
ลุงนักปราชญ์จุกสงสัยว่าพายุฝนนี่เกิดขึ้นได้อย่างไร
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
พายุฝนฟ้าคะนอง เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันเหนือพื้นผิวโลก บริเวณใกล้เส้นศูนย์สูตรและเขตร้อน มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ตลอดปี เนื่องจากมีอากาศร้อนอบอ้าว ความชื้นมาก และมีอุณหภูมิสูง ทำให้อากาศไม่มีเสถียรภาพ หรือบรรยากาศมีอาการไม่ทรงตัว ทำให้เกิดการยกตัว หรือการไหลขึ้นของกระแสอากาศอย่างรุนแรง เกิดเป็นเมฆที่ก่อตัวขึ้นในทางตั้ง หรือแนวดิ่ง ขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเมฆคิวมูโลนิมบัส หรือเมฆฝนฟ้าคะนอง ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศร้ายชนิดต่างๆ เช่น ลมกระโชกแรง ฟ้าแลบ และฟ้าผ่า ฝนตกหนัก อากาศปั่นป่วนรุนแรง ทำให้มีลูกเห็บตก และอาจเกิดน้ำแข็งเกาะจับเครื่องบินที่รุนแรง พายุฝนฟ้าคะนองนี้เป็นพายุที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาอันสั้น มีน้อยครั้งที่เกิดขึ้นนานกว่า 2 ชั่วโมง สำหรับประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตร้อน พายุฝนฟ้าคะนองจึงสามารถก่อตัวได้เกือบตลอดเวลา และในทุกพื้นที่
1 นาทีกับกรมอุตุนิยมวิทยา
การสื่อสารข้อมูลด้านอุตุนิยมวิทยาต้องใช้ความถูกต้อง ครบถ้วน รวดเร็ว และทันเวลา เพื่อที่จะสามารถให้บริการข้อมูลอุตุนิยมวิทยา ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการพยากรณ์อากาศ และการเตือนภัยต่างๆ แก่ประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างทันท่วงที ซึ่งการสื่อสารข้อมูลอุตุนิยมวิทยานั้นมีความสำคัญกับการพยากรณ์อากาศ ดังนั้นจะต้องมีการศึกษาและพัฒนาระบบสื่อสารอุตุนิยมวิทยาให้ทันสมัย เพื่อให้การรับส่งข้อมูลด้านอุตุนิยมวิทยาและการเตือนภัยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ กรมอุตุนิยมวิทยาได้รับบทบาทให้เป็นศูนย์โทรคมนาคมอุตุนิยมวิทยาแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในการทำหน้าที่รวบรวม ตรวจสอบ ควบคุม และพัฒนาเกี่ยวกับเครือข่ายสื่อสารอุตุนิยมวิทยา เพื่อการรับส่งและแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ด้านอุตุนิยมวิทยากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและต่างประเทศตลอด 24 ชั่วโมง อีกทั้งให้บริการข้อมูลการกระจายข่าวอากาศ เพื่อการบินและการเดินเรือ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษตามตารางเวลาที่กำหนด และนอกจากนั้นยังได้มีการศึกษา พัฒนาดำเนินการและจัดทำคู่มือในการติดตั้งบำรุงรักษา ซ่อมแซมเครื่องมือและอุปกรณ์การสื่อสารต่างๆ ให้สามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์และเต็มประสิทธิภาพ สื่อสารฉับไวใส่ใจบริการ ขอบคุณครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา กระจายเสียงในระบบ AM 1287 กิโลเฮิรตซ์คุณผู้ฟังที่รับฟังทางถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะคะ กับรายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาในช่วงเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ 25 กันยายน 2566 นะคะ อยู่กับดีเจพินพินชนานันท์จันเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ส่วนทีมงานค่ะ Facebook Live นะคะ น้องเบ้นกิติชาญชนยุทธควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ค่ะพี่ต๋องนะคะดีเจพี่ต๋องพรอุตสาหเกิดบุญมากค่ะท่านผู้ฟังสามารถโทรเข้ามาสอบถามสภาพอากาศกับเราได้ที่ 023839003 แล้วก็ 02 3839004 ค่ะ หรือฝากคำถามทางถ่ายทอดสดทางเพจ Facebook Weather Radio อยู่ในขณะนี้ได้นะคะ ตอนนี้ค่ะมาติดตามกับเรื่องของประกาศนะคะ พายุดีเปรสชันนะคะ
อือฮึ
ที่ส่งประกาศออกไปเมื่อเช้าฉบับที่ 2 แล้วนะคะ ซึ่งจะส่งผลกระทบกับบ้านเราตั้งแต่ 26 ถึง 29 กันยายนนี้จะมาเป็นอย่างไรนะคะ มาติดตามกับผอ.ส่วนพยากรณ์อากาศกลางค่ะ พี่ตูนชัยชาญสิทธิวรนันท์ค่ะ พี่ตูนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องพินและท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับผม
อันนี้เป็นข่าวดีใช่ไหมคะ
ครับไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ข่าวดีไหมนะฮะ
<laughs> สำหรับคนที่
สำหรับคนที่ยังต้องการน้ำก็อาจจะ
รอคอยต้อง ค่ะเป็นข่าวดี
ข่าวดีนะครับแต่ก็
สำหรับคนที่พอแล้ว
อ่าเผื่ออะไรมันก็อาจจะ
เนาะ
ดูเยอะนิดนึง <laughs> นะ
ดูเยอะไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับคนที่แบบพอแล้วพอแล้วนะคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับประกาศฉบับนี้
คือประกาศฉบับนี้นะครับก็ เขาก็ได้พัฒนาตัวเป็นพายุดิวิชั่นแล้วนะครับนะฮะซึ่งก็คงไม่น่าจะพัฒนาตัวไปได้มากกว่านี้เท่าไหร่นักนะครับผมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเขาอยู่ใกล้ชายฝั่งนะครับซึ่งแนวโน้มของเขานี่เองเนี่ยก็จะขึ้นฝั่งเวียดนามตอนกลางก็คือบริเวณแถวดานังอาจจะเหนือดานังไปนิดนึงได้นะครับผมแล้วก็จะอ่อนลงไปหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเหมือนเดิมอีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ อื มค่ะ
แล้วก็จะเคลื่อน เข้าตามแนวร่องมรสุมของเรานะครับซึ่งร่องมรสุมของเราปัจจุบันเองอาจจะอยู่ต่ำไปนะฮะอาจจะอยู่ต่ำไปหน่อยแต่พอพายุมันขึ้นทางด้านแถบดานังร่องมรสุมของเราก็จะมีการขยับตัวสูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าร่องของเราก็ยังคงพัดผ่านภาคอีสานภาคกลางนะครับผมนะฮะอาจจะคาบเกี่ยวในเรื่องของภาคเหนือตอนล่างได้เหมือนกันนะครับ
ภาคเหนือตอนล่างด้วย
แต่ในเมื่อหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่เขาเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คือความชื้นเขาดีนะครับแล้วก็จะมีฝนที่เกิดขึ้นได้นะครับมีฝนตกหนักที่หนักมากอยู่แล้วในตัวของเขาเอง
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องเป็นพายุก็ได้นะฮะ
อื
เมื่อเขาเคลื่อนมาตามแนวร่องมรสุมเหมือนกับอาทิตย์ก่อนจำได้ไหมที่ร่อง
ม ค่ะวันพฤหัส
ที่โลมันวิ่งเข้ามาตามแนวร่อง
วันพฤหัสตูมตามเลยค่ะ
นี่ฮะ
นะ
แล้วก็ไอโลที่วิ่งเข้ามาแนวร่องในช่วงนั้นนะที่ทำให้อีสานภาคเหนือมีการกระจายฝนที่ดีและฝนตกหนักที่หนักมาก
ค่ะ
อยู่นะครับไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตัวเขาใหญ่กว่านะฮะตัวใหญ่กว่าตัวนั้นแต่วิ่งมาตามแนวร่องก็ทำให้ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็มีฝนที่ดีแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากที่เกิดขึ้นได้นะครับตัวนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ
ค่ะ อืมใหญ่กว่า ค่ะ ค่ะต้องเฝ้าระวัง ค่ะ
ซึ่งเขาอาจจะขึ้นมาในช่วงของค่ำคืนนี้แต่ว่าตัวส่วนหน้าของพายุเองเนี่ยเขาก็จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกเนี่ยได้รับอิทธิพลก่อนนะครับพอ26มันขึ้นมาก็จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองเนี่ยค่อยๆแผ่เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนะงั้นฝนตกหนักมากฝนตกหนักอาจจะเกิดหลายพื้นที่ได้แล้วก็ฝนตกหนัก
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะคืนนี้คืนที่25อีสานก่อน
คืนนี้ 25คืนนี้25ใช่ใช่
เริ่มที่อีสานก่อนหรือยังคะ
เริ่มมันจะเริ่มอีสานก่อนนะครับเริ่มอีสานก่อนถ้าเราย้อนกลับไปดูตรงภาพถ่ายดาวเทียม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเห็นนะครับเราก็จะเห็นภาพเมฆที่มันเป็น circulation ที่อยู่ตามแถบชายฝั่งประเทศเวียดนามนะฮะแล้วก็มีบางส่วนที่จะขึ้นสู่
ค่ะ
เขาเรียกว่าส่วนหน้าของมันนะครับส่วนหน้าของมัน
ค่ะส่วนหน้า
ที่เข้ามาสู่ทางด้านเวียดนามลาวก่อนแล้วแล้วก็
ค่ะ
ขอบของอีสานในบางส่วนนะครับผมนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้ ทางด้านประเทศไทยเองเนี่ย การกระจายฝนเริ่มที่จะมีมากขึ้นนะครับเริ่มที่จะมีมากขึ้น
ค่ะ
นะฮะ
แผนที่มาแล้วพี่ตูนแผนที่อากาศมาแล้วค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะ
ครับ ครับ นี่ฮะแผนที่มันเป็นอย่างนี้นะครับเมื่อโลเนี่ยไอ้ depression ตัวนี้เขายังขึ้นเว้นค่อนข้างช้านะครับ
ค่ะ Depression ค่ะ
แต่เดี๋ยวตามแบบจำลองเองเนี่ยเขาจะให้ค่อยๆเลาะขอบของ เวียดนามขึ้นไปข้างบนนะครับเลาะขอบนะฮะขึ้นไปทางแถบดานังซึ่งร่องตัวนี้ก็จะมีการขยับสูงขึ้นไปอีกเล็กน้อยนะครับ
เวียดนามขึ้นไปนะคะ อื มค่ะ
แล้วก็แต่ว่า
ล่องขยับไปรับ
circulation ร่องขยับเขาแต่ว่า circulation ของตัวพายุเองเนี่ยก็คือว่ามันค่อนข้างกว้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาดูดาวเทียมเองเนี่ยนะครับอีกจอหนึ่งนะ
ค่ะ
น้องพิงก็จะเห็นได้ว่าเนี่ย spiral ของเขาเนี่ยเองเนี่ยกลุ่มเมฆเองเนี่ย
ค่ะ
มันล้ำเข้ามาทางอีสาน
กว้างเชีย
ลาว
รัศมีของค่ะ
ตอนล่างอย่างเงี้ยนะฮะก็คือเป็นเมฆฝนทั้งนั้นเลย
อื
นะครับเป็นเมฆฝนทั้งนั้นเลย
ม ค่ะ
นะถึงแม้ว่าตัวเขายังอยู่นอก ชายฝั่งอยู่ก็ตามนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ก็จะมีการเคลื่อนตัวเข้ามาซึ่งด้านหน้าเองเนี่ยมันเริ่มที่จะมาเป็นช่วงๆแล้วมาเป็นช่วงๆในเรื่องของฝน
ค่ะถ้าน้องเบ้นไปเอาโอเคอันนี้ภาพถ่ายดาวเทียมค่ะพี่ตูน
นะฮะ ครับ
แต่ว่าไม่เหมือนตัวนั้นเนาะ
ไอ้นี่เหมือนจะ
ต้องให้น้องเบน
เอาเป็นภาพนิ่งเอาเป็นภาพนิ่งดีกว่าเป็น IR ภาพนิ่งเลย
IR ภาพนิ่งครับน้องเบน
เป็น IR ภาพนิ่ง
IR ภาพนิ่งเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปรับสายระหว่างรอ
นะฮะ
IR ภาพนิ่งนะคะ ตัดไปรับสายคุณพรชัยพระราม5ค่ะ
เป็นภาพนิ่งดีกว่าเลย
คุณพรชัยค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับดีเจทินทินนะครับที่ชัยชาญเจวัฒน์
สวัสดีค่ะ
วันนี้ วันนี้ใส่แค่แบบสวยนะครับดีเจทินทินนะนานๆจะใส่ทีนะแค่แบบนะครับ
เจอกันวันจันทร์ค่ะเครื่องแบบ
สวยนะครับเนี่ย
ขอบพระคุณค่ะ
โอเคก็วันนี้ค้นหาค่อนข้างคึมนะฮะที่พระรามห้านะครับ
ครับผม
พระรามห้าที่เมื่อวานนี้หนักมากเลยนะฮะ11 โมงเช้าประมาณ 11 โมงเช้านี่พระรามห้าดุสิตนี่กรุงเทพนี่ผมชื่นใจมากเลยครับฝนระดับ5เลยนะครับเมื่อวานเนี้ย
ค่ะ
ไอ้วันนี้จะแล้ววันนี้ จะมาหนักแบบคล้ายๆเมื่อวานไหมครับฝนกรุงเทพครับ
น่าจะยังนะรออีกวันหนึ่งวันนี้แต่มีฝนได้นะแต่ก็ช่วงบ่ายแก่เย็นไปถึงค่ำอ่ะ มันจะมีฝนเข้ามา
เมื่อวานนี้ฝนถือว่ามาไวไหมครับมาออกประมาณ11 โมง
มาไวมาไวไอ้ตัวนั้นอ่ะมันก็น่าจะเป็นลักษณะของอากาศสองกระแสนั่นแหละลมตะวันตกเฉียงใต้กับลมตะวันออกที่มันมานั่นแหละนะ
กรุงเทพ ครับผมครับผม ไอ้คิดว่าฝนมาไวมากนะเมื่อวานนี้นะโหชุ่มฉ่ำน่าจะห่วงกรุงเทพเลยครับเมื่อวานนี้
ครับ <laughs>
น่าจะห่วงกรุงเทพนะ
ครับเกือบทั่วแล้วครับผม
ครับ แล้วก็เห็นที่ไอเคียนสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีใช่ไหม
อืม ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ใหญ่ที่จะเห็นที่ของเจบอกที่อาจารย์ไปอะครับว่าส่วนใหญ่ฝนนี่อาจจะ ส่วนใหญ่อาจจะอยู่ที่เดิมๆ <laughs> ส่วนใหญ่
<laughs>
ว่าจังหวัดไหนที่มีภูเขานะครับพี่
ครับ
นะครับโอเคก็ยังไงสายเอ็นจะละขอเข้ามาครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขออนุญาตไปทักทายท่านผู้ชมที่รับชมทางเพจ
ครับผมครับ
Facebook กันนะคะคุณสรรพกรเขาเวลานี้ทางระยองมืดมากครับฟ้าร้องแรงมากแหลมฉบังจะได้ฝนไหม
วันนี้ได้อยู่นะฮะแต่ก็ยังไม่เยอะเท่านะฮะยังไม่เยอะเท่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเยอะกว่า
ค่ะ ค่ะ ยังไม่เยอะเท่านะคะ
ก็คือพรุ่งนี้มันจะม้วนตัวเข้ามาและอันนี้กันนั้นไอ้ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทางด้านชายฝั่งภาคตะวันออกก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ฝนก็จะมีการกระจายตัวที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ พรุ่งนี้ถึงภาคตะวันออกแล้วเหรอคะ
ถึงแล้วถึงแล้วไอ้เพราะว่าเขาขึ้นมาเพราะแล้วก็ไอ้สไปรัลของเขาก็คือการหมุนเวียนของกระแสอากาศพวกนี้ก็จะกินมาพื้นทางด้านตะวันออกของภาคกลางเลยนะ
ถึงแล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตรงนี้มันเข้ามาถึงเลยแล้วก็ภาคตะวันออกตอนบนไม่ว่าจะเป็นนครนายกปราจีนสระแก้วอะไรพวกนี้นะฮะและลมมันวิ่งเข้ามาหาไซโคนิกใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะเตรียมรับนะคะเตรียมรับนะคะทุกภาคเลยนะคะพรุ่งนี้นะคะไปที่คุณราชสีห์ค่ะอำเภออากาศอำนวยสกลนครฟ้าเริ่มมีเมฆปกคลุมแล้ว
งั้นทางด้านชายฝั่งก็จะรับไปด้วย นะครับ ครับ
นะคะ ก็เริ่มก่อการแล้วมั้ง
เริ่มก่อตัวก็ดูว่ามันเมฆก่อตัวเนี่ยตั้งอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะแต่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเริ่มค่อยๆมานะครับก็ต้องเฝ้าระวังไว้ตั้งแต่ในช่วงนี้ได้เลยก็ได้
ในอีสาน ค่ะ ค่ะ คุณสามารถถามว่ายอมขึ้นฝั่งแล้วจะเบาลงบ้างหรือเปล่าคะ
หย่อมขึ้นฝั่งแล้วเบาลงไหม
ค่ะ
ก็เบาลงนะฮะความรุนแรงก็คือความแรงในเรื่องของลมอาจจะเบาลงไปนะครับพายุมันก็คือตัวลมแรง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แค่พายุ depression มันก็คือไอ้หย่อมความกดอากาศต่ำที่มันมีกำลังแรงมากๆ
ค่ะ
ก่อนที่จะเป็น depression นะครับพอเป็น depression แล้วเนี่ยก็step ไปถ้าลมแรงขึ้นอีกก็จะเป็นพายุโซนร้อนแรงขึ้นมากๆอีกก็เป็นไต้ฝุ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่พอตัวเนี้ยมันขึ้นฝั่งแล้วเนี่ย
ก็ลดลง
depression ก็ลดลงลดระดับความแรงของลมลงแต่
โอเค ค่ะ
<laughs> ฝนอาจจะน้อยลงไปบ้างแต่ก็ยังไม่พ้นนะครับผม
ค่ะตอนนี้มีพี่ออนแล้วก็คุณอาหนุ่มน้อยรออยู่สองท่านค่ะ
ครับ
ในสายนะคะขออนุญาตรับสายพี่ออนสักครู่นะคะพี่ออนขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพิมพ์จ๋า
จ๋า
สวัสดีค่ะพี่ตูนค่ะ
<laughs> สวัสดีครับพี่อมครับ
ค่ะพี่ออนเป็นไงบ้างเที่ยงนี้ครึ้มยัง
ยังร้อนอยู่
ตอน 11 โมงตกค่ะตกมาสู้ใหญ่ๆ
อืม
ตกแล้วเนาะ
เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
จะแล้วก็หยุดนะตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วเย็นนี้จะตกไหมคะ
เย็นนี้
ทีนี้มีอยู่ครับมีครับ ถ้าตามแบบจำลองกรุงเทพเองเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีฝนที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่ไปแล้วมั้งครับผมนะในกรุงเทพนะแล้วปริมณฑลก็จะแผ่ขยายในช่วงเย็นๆหรือค่ำได้อีกครับ
แล้วคะ ค่ะ จ้ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะรอรับตอนเย็นอีกนะคะสำหรับบางปะกงคุณอาหนุ่มน้อยจากเพชรบุรีต่อค่ะสวัสดีค่ะคุณอาหนุ่มน้อยค่ะ
บ้านผมได้8 วัน209 มิลไปแล้วเอ้า
ค่ะ
เพชรบุรีกลางคืนพูดถึงกลางคืนกลางวันไม่ถามว่าจะมีโอกาสมีปะทะมีฝนเข้ามาไหมบ้านแหลมอ่างตะโลไอ้ทะเลนี่ก็4 กิโลอ่ะจะมีไหมคืนนี้
คืนนี้อาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับ
นะ
มีบ้างนิดหน่อยไม่ได้เยอะนะฮะ
เดี๋ยวขอถามที่ว่ามันจะเข้าทางอีสานนี่มันประมาณ จังหวัดอะไรครับ ยอมตัวเนี้ย
อีสานแถวแถวมุกดาอำนาจนะครับผม
อำนาจนะ
ครับแถวมุกดาหารอำนาจตรงนั้นนะครับผม
แล้วก็ ประมาณจะอยู่สักกี่วันได้นะยอมตัวนี้
หย่อมตัวนี้อยู่ที่อยู่ในประเทศไทยเอง26ถึง28 29ก็จะลงไปทางเมียนมาแล้วครับ
ครับมีโครงการขึ้นไปตะวันตกนะ
ครับ
เอาละถามแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาขยัดไว้ พิเศษวันอังคาร
ครับ
ขอบพระคุณเมื่อเช้าเข้าแล้วก็ถามแค่ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณอาหนุ่มน้อยนะคะไปที่คำถามคุณประวิทย์นะคะ ถามว่าจันทบุรีจะมีฝนตกหนักไหมครับ
มีครับผม
มีนะ
26 27 28นี่แหละครับผมนะฮะ
26 27
เฝ้าระวังไว้เลยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นลักษณะของฝนตกหนักมากด้วยนะครับผม
ค่ะ ไม่ถึง 29เหรอคะพี่ตุล
ไม่ถึงของทางภาคตะวันออกไม่น่าจะถึงภาค29น่าจะเบาลงแล้วมันจะเคลื่อนออกไป
จันทร์ ค่ะ ภาคตะวันออก27ถึง28นะคะ
ครับผมให้26ถึง28เลย
อ๋อวันพรุ่งนี้ไปเลยนะคะภาคตะวันออกถึง28คุณพี่วันวิภาค่ะถามว่าฝนจะหมดแล้วเหรอคะข้าวกำลังตั้งท้องเลยอำเภอโนนสูงโคราช
ครับ ยังครับไอ้นี่ฝนมาเต็มเลย <laughs> ช่วงสัปดาห์นี้หรือว่า
ฝนมาใหม่
3-4 วันนี้ฝนเต็มเลยนะฮะ
ค่ะ ฝนรอบใหม่ค่ะพี่วันวิภานะรอรับด้วยนะคะมาแรงด้วยนะคะคุณนเรนะคะลมที่พัดมาจากทางทิศนะ จากทิศไหนครับภาคตะวันออก
ลม
ภาคตะวันออกลมมาจากทิศไหนฝนจะมาทางไหน
ในแต่ละวันไม่เหมือนกันเลยนะในช่วงนี้นะครับณขณะปัจจุบันเองเนี่ยยังเป็นลักษณะของลมตะวันตกตะวันตกเฉียงใต้บ้างนะครับแต่บางครั้งเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาด้วยนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้ถ้าพายุมันขึ้นเข้ามาใกล้ประเทศไทยมากขึ้นมันก็จะเป็นลม
ค่ะ ค่ะ
ตะวันตกกับลมตะวันตกเฉียงเหนือ นะครับอีกวันก็จะเป็น26เอง27ก็ยังคงเป็นตะวันตกเฉียงเหนือแต่ในช่วงกลางคืนก็จะเปลี่ยนไปอีกเป็นลมใต้หรือลมตะวันออกเฉียงใต้เพราะ
ค่ะ
เริ่มเป็นหลังพายุแล้วเห็นไหมนึกภาพออกนะฮะมันค่อยๆเวียนลมมันค่อยๆเวียนเพราะว่าลมในแต่ละวันเพราะว่ามันมีหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้ที่มันวิ่งผ่านออกไปนะฮะลมมันก็เลยไม่ค่อยแน่ทิศในแต่ละวัน
ค่ะ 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 ลมแปรปรวน <laughs> คุณณภัสวรรณนะคะบอกว่าเขตติดต่อเพชรบูรณ์นะคะไผ่สาลีจะมีฝนบ้างไหมคะรอฝนอยู่ค่ะ
<laughs> ไผ่สาลีมีครับ
เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์
มีงวดนี้มีไอ้ตัวนี้ที่เข้ามานี่แหละนะครับใน 26 27เนี่ย26 27อาจจะถึง 28ด้วยซ้ำนะฮะ
ค่ะ รอรับ รอรับรอรับ ค่ะ คุณส้มโอนะคะอุตรดิตถ์จะมีฝนช่วง 1-2 วันนี้หรือเปล่า
ที่ไหนนะ
อุตรดิตถ์ค่ะ
มีครับ
มีนะคะ
ครับ
อุตรดิตถ์มีนะคะเดี๋ยวนะคะวิ่งวิ่งพรวดเลยพี่ตูน <laughs> คำถามพอคำถามเยอะนะคะ Facebook นี่ไม่ยอมล็อกให้เราเลยนะคะใจร้ายจริงๆนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวไปที่อุตรดิตถ์ได้แล้วคุณน้องดิวอ่ะสวัสดีค่ะกันทาลมศรีสะเกษวันนี้ฟ้าครึ้มลมนิ่งอยากทราบว่าหย่อมความกดอากาศตัวนี้แรงขึ้นเป็นพายุกระทบถึงศรีสะเกษไหมคะ
กระทบครับ ในตอนล่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของฝนตกหนักที่หนักมากที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของลมสอบที่เข้าไปนะฮะทำให้มี
ค่ะ ค่ะ
ฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ คุณชนะฐานะนะคะให้กำลังใจมาคุณจุรีรัตน์อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยพอจะมีฝนไหมคะตอนนี้แล้งมากมีเขตแล้งอยู่อุทัยธานีได้ไหมงวดนี้
วันนี้ได้นะ
ค่ะ
น่าจะได้ทั่วนะครับผมเพราะตัวนี้มาแล้วก็ร่องที่มันพาดอยู่แถบนั้นพอดีด้วยนะฮะ
ค่ะเตรียมรับนะคะวันพรุ่งนี้ไหมอุทัยธานี
พรุ่งนี้ยัง27 28อ่ะ
อุทัยธานี27 28นะคะคุณจินเกียรติให้กำลังใจมาคุณมายุเลศอำเภอขามสแกแสงร้อนมากอยากได้ฝนแล้วโคราชคืนนี้ไปหรือยัง
ครับ โคราชคืนนี้เหรอ
ค่ะไปยัง
คืนนี้ยังพรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะคะเตรียมรับค่ะบอกว่าร้อนมากเดี๋ยวรับฝนเลยนะคะ
ครับ
คุณโยธินในช่วงพายุเข้าจังหวัดระยองจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนครับ
ผลกระทบเยอะอยู่นะ
ภาคตะวันออกนะคะเตรียมรับนะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้
ผลกระทบตัวนี้ ครับ พรุ่งนี้น่าจะเยอะครับ
ค่ะพรุ่งนี้ถึง 28เลยนะคะภาคตะวันออก
ใช่ใช่ใช่
คุณโอคาเรดาอุบลเมื่อไหร่กำลังดำเนินการนะคะคุณมนตรีนะคะ พิจิตรจะท่วมไหม
พิจิตรจะท่วมไหม
บางพื้นที่
มี โอกาสเป็นบางพื้นที่นะฮะเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้แช่ไงมันตกเคลื่อนผ่านแล้วก็อาจจะมีการท่วมขังแล้วก็แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ลดลงแล้วนะฮะ
นะ ค่ะ ค่ะทุ่งสงค่ะกันทะลักฟ้าครึ้มๆขอบพระคุณค่ะคุณนเรนบอกว่าปลาจีนรออยู่ครับจะได้กับเขาบ้างไหมได้ ได้แน่นอน
ได้
คุณพยอมสวัสดีค่ะวันนี้ร้อนมากพิจิตรนะคะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันวัน
27 28 29
พรุ่งนี้ ค่ะ เดี๋ยวจะมีฝนมาให้นะคะ
ครับ
คุณประทีปบอกว่า26นี้วันพรุ่งนี้ถึง29นี้ชุมพรจะตกหนักไหมครับ
วันนี้ถึงพรุ่งนี้ฝนยังไม่หนักครับผม
ค่ะ
นะ27 28 น่ะ
สำหรับภาคใต้
ใช่ใช่27 28เนี่ยน่าจะหนักอยู่ครับ
ค่ะ 27 28นะคะภาคใต้ชุมพรค่ะคุณวรรณจิตความกดอากาศต่ำนี่จะมาอีกเมื่อไหร่
ความกดอากาศต่ำจะมาอีกเมื่อไหร่
ค่ะ
หมายถึงหลังจากตัวนี้เหรอ
ความกดอากาศจะมาอีกเมื่อไหร่หลังจากนี้ก็รอรอบละลอกนี้ก่อน
รอรอบนี้ก่อนครับมันมีตัวหลังที่ต่อเป็นแนว
นะคะ
ร่องความกดอากาศต่ำอยู่พอตัวนี้มันหลุดออกไปแล้วเนี่ยมันจะไปพัฒนาตัวตรงอ่าวเบงกอลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และมันจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นใหม่ทางด้านทะเลจีนใต้ตอนบนด้วยนะครับใช่
มีอีก มีอีกมาต่อ
มันต่อให้เป็นลักษณะของแนวร่องความกดอากาศต่ำของเราเนี่ยมันไม่ได้ไปไหนเลยมันอาจจะมีการขยับสูงขึ้นไปอยู่ทางด้าน
ค่ะ ค่ะ
เหนือ
ค่ะ
ล่างกลางบนแล้วก็อีสานบนมากได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันมีหย่อมมาเชื่อมต่อกันทำให้ฝนทางแถบประเทศไทยทางด้านภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองแล้วก็ภาคตะวันออกเองเนี่ยฝนก็ปริมาณอาจจะลดลงไปบ้างหลังจากที่พายุมันผ่านไปแล้วนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะยังไงก็เฝ้าระวังตัวนี้ก่อนนะคะที่อยู่ในหน้าจอเรานี้ถึงวันที่29นะคะแล้วก็ถัดจากนั้นก็ยังมีฝนอยู่นะคะ
ใช่ยังมีอยู่แต่ปริมาณในความรุนแรงของฝนนะก็คือลดลงไปนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ก็ยังมีฝนตกต่อเนื่อง
ยังมีฝนตกต่อเนื่องอยู่
ค่ะ คุณรัตนาพรจะมาถึงอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรเวลาไหน
พรุ่งนี้ครับ
ค่ะ
อย่างเร็วคืนนี้นะอย่างเร็วคืนนี้แต่วันตอนนี้ก็มีฝนตกเบาๆอยู่แล้วมั้งทาง
ค่ะอย่างเร็วคืนนี้ ค่ะ
อุบลนะฮะ
แล้วก็ไปที่คุณมนัสนะคะอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีจะมีบ้างไหมจะโดนไหมจะได้ฝนไหมคะพี่ตูน
ห้วยกระเจ้าไหนนะ
กาญจนบุรีค่ะ
กาญจนบุรีได้ครับ
ค่ะ ได้นะ
ได้ ไอ้ช่วงที่มันกำลังขึ้นผ่านอ่ะ27 28อาจจะถึง29
ค่ะ ฝนพิจิตรจะไปวันไหนคะคุณพี่พยอม
ฝนพิจิตร 26นี้อาจจะมีเข้าไปบ้างนิดหน่อยแต่27อ่ะโดนแน่27 28
ค่ะ 27พี่ตูนบอกโดนแน่คุณพยอม <laughs> คุณกฤษดาโคราชจะเริ่มมีฝนวันไหนคะฝนจะอยู่ประมาณกี่วัน
โคราชน่าจะพรุ่งนี้ครับเริ่มที่จะมีเข้ามา
ค่ะที่แน่ๆอยู่ถึง29เนาะพี่ตูนนะ
ครับ
แล้วคุณอเนกให้กำลังใจมานะคะขอบพระคุณมากๆค่ะบอกว่าชมแชร์เรียบร้อยคุณประสบนะคะบอกว่าสุรินทร์จะมีฝนบ้างไหมสุรินทร์
สุรินทร์มีครับ
บุรีรัมย์
มีเยอะพอสมควรเลยทีเดียว
นะคะ ค่ะ
นะฮะ
คุณวันเพ็ญสมุทรสาครจะตกหนักไหมคะ
สมุทรสาครมีโอกาสหนักได้นะครับว่าในช่วงของถ้าดูมาเมื่อเช้านะครับว่า27
ค่ะ
28เนี่ยอาจจะมีหนักเข้าไปบ้างนะครับ
ค่ะ ทักทายสปป.ลาวด้วยนะคะที่มาฟังเรานะคะเพราะว่าอ่านตัวหนังสือไม่ออก
ครับ
<laughs> ทักทายค่ะขอบพระคุณมากๆคุณภัทระนะคะชัยภูมิจะมีไหมมีแน่นอนเนาะ
ชัยภูมิมีครับผมระวังฝนตกหนักด้วยนะครับอาจจะมีหนักมากได้
ค่ะ ชั ยนาทพี่ตูน4 นาที
ชัยนาทมีครับมีฝนครับ
ค่ะ อุบลจะหนักไหม
อุบลหนักอยู่นะครับผม
บอกว่าสกลร้อนมากค่ะตอนนี้สกลนคร
เดี๋ยวอ๋อนั่นแหละเป็นสัญญาณที่ดีสัญญาณที่ดีเตรียมพร้อม
นะ สัญญาณเตรียมพร้อมก่อตั้งเมฆนะคะบ่ายมาบ่ายมา
<laughs> มันกำลังไล่มาครับผม
เย็นค่ำมาเทลงมาแน่ๆนะคะ
ครับ
คุณเมทัศน์นะคะเพชรบูรณ์วันนี้จะมีหรือเปล่า
เพชรบูรณ์วันนี้อาจจะมีเล็กน้อยนะครับยังไม่ถึงกับหนักแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ที่เริ่มจะมีการกระจายฝนเพิ่มขึ้นนะครับเราอาจจะมีฝนตกหนักในช่วงของคืน26ต่อ27นะครับผม
เพชรบูรณ์ ค่ะ ค่ะ กำแพงเพชรพี่ตูนจะมีหลายวันไหม
กำแพงเพชรก็อยู่27 28นะครับ
ค่ะ
ที่เยอะๆหน่อยนะ29ก็มี
โซนภาคกลางทางชัยนาทสิงห์บุรีนครสวรรค์ไปนะคะเป็นไงบ้าง
ชัยนาทสิงห์บุรีมีครับ
ค่ะ นครสวรรค์มีนะ
เป็นแถบเลยไอ้ตรงนั้นนะมันจะวิ่งไล่ค่อนข้างเร็วหน่อยนิดนึง
ได้หมดเลยนะ ราชบุรีล่ะคะ
ราชบุรีก็โดนครับ
ค่ะเอามาที่อีสานบ้างนครพนมอีสานบนเป็นไงบ้าง
อีสานบนโดนเหมือนกันโดนเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่าตรงที่มันเคลื่อนผ่านมาก็คือทางตอนกลางกับตอนล่างครับ
ค่ะ ค่ะ เขื่อนภูมิพลจะได้น้ำเยอะไหมคะพี่ตูน
เขื่อนภูมิพลลูกนี้เหรอได้เยอะไหมอันนี้ตอบยากไง
จ้ะ ค่ะ นะ
<laughs> เส้นทางน้ำนี่ตอบยากแต่ว่าได้ฝนจากลูกนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ อำเภอหนองหินจังหวัดเลยค่ะเป็นยังไงบ้างตกแล้วนะคะรายงานเข้ามาบอกว่าตกแล้วขอบพระคุณมากๆค่ะคุณชวีวันตากจะมีวันไหนบ้าง
ครับ ที่ตากนะฮะ
ค่ะ
ที่ตากที่มีเยอะก็27 28
ค่ะ
29 3วันนี้แหละครับผม
ค่ะคุณเสนอนะบอกว่าขอนแก่นจะเริ่มตกวันไหน
ขอนแก่นเริ่มตกวันไหนพรุ่งนี้แหละครับผม
ค่ะบางพลีจะตกช่วงไหนบางพลีเย็นนี้
เย็นนี้ช่วงเย็นค่ำครับผม
ค่ะ สุรินทร์สังขละ จะโดนไหมโดนเนาะเมื่อกี้พี่ตูนบอกแล้วสุรินทร์
สุรินทร์สังขะโดนครับ
ค่ะโคราชขามสแกแสงอยากได้ฝนครับ
โอ้ได้
ได้แน่นอนนะคะ
ลูกนี้ได้
อำเภอโชคชัยพอแล้วน้ำเต็มทุ่งแล้วเต็มนาแล้วนะคะจะจมแล้วขอบคุณค่ะสำหรับการรายงานอำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะจะมีไหม
อำเภอเมืองนครสวรรค์มีครับตัวนี้มันผ่านอยู่แล้วฮะ
ค่ะ โอเคพี่ตูนอีก2 นาทีให้พี่ตูนสรุปลักษณะอากาศนะคะ
ครับ ก็ลักษณะอากาศในช่วงนี้นะครับก็ ตัวแปรที่หนึ่งก็คือร่องนะฮะ
ค่ะล่องฝน
ที่พาดผ่านอยู่
จ้ะ
ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ค่ะ
และประกอบกับมี พายุดีเพรสชันที่อยู่ทางด้านทะเลจีนใต้นะครับที่พัฒนาจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเนี่ย มีทิศทางการเคลื่อนตัวจะขึ้นชายฝั่งประเทศเวียดนามและเคลื่อนเข้ามาและจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงและเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมของเรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งผลกระทบ บ้านเราก็วันที่ 26 ถึงวันที่ 29 เดือนกันยายนนี้นะครับในขณะที่พายุมันเกิดขึ้นเนี่ยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็มีกำลังแรงขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะทางด้านทะเลอันดามันตอนบนนะครับที่เข้ามาในช่วงของ27
ค่ะ มรสุมแรงด้วย ค่ะ
28เนี่ย
ค่ะ
ทางด้านอันดามันตอนบนนะฮะจะมีคลื่นสูง ได้อยู่นะครับประมาณ 2-3 เมตรได้นะครับแต่ถ้าเป็นอันดามันตอนล่างเนี่ยก็คือต่ำกว่าภูเก็ตลงมาเนี่ยคลื่นอยู่ประมาณแค่2เมตรนะครับ
ค่ะ 2 เมตรค่ะ
ในอ่าวไทยของเราก็อยู่ประมาณแค่2เมตรนะครับผม
อ่าวไทยก็2 เมตร
นะ ครับผม
ค่ะ
เนี่ยงั้นไอ้เรือเล็กทางด้านอันดามันตอนบนเองเนี่ยก็ต้องงดจากฝั่งไว้ก่อน นะครับแต่ในขณะที่พายุเข้ามาหรือเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำไปแล้วเนี่ยเข้าสู่แนวร่องบ้านเราก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากที่เกิดขึ้นนะครับฝนตกหนักในหลายพื้นที่มีหนักมากเป็นบางพื้นที่นะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคเหนือนะครับก็จะว่าเกือบทุกพื้นที่นะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เกือบจะทุกภาคเกือบจะทุกภาคเลย
ทุกภาค เกือบทุกภาคแต่มันมีการเคลื่อนตัวค่อนข้างเร็วนะฮะ
ค่ะ นะคะอันนี้ก็คือลักษณะอากาศจากนี้ไปนะคะ26ถึง29นะคะบ้านเราเกือบทุกภาคฝนตกหนักนะคะแต่ว่าไม่ได้หนักทุกบริเวณนะคะแต่หนักตกหนักบางพื้นที่ขอให้มาติดตามในลักษณะอากาศที่เราออกประกาศนะคะตอนนี้ฉบับที่2นะคะเย็นนี้ก็
ครับผม ใช่ใช่ ครับ อือฮึ
17 นาฬิกาก็ฉบับที่3ค่ะท่านผู้ฟัง
ใช่ครับ
แล้วก็ช่วงดึกก็มีนะคะ 23 นาฬิการะหว่างนี้เราก็จะมีภาพเรดาร์ขึ้นให้ในเว็บไซต์ของเราด้วยนะคะเข้ามาดูเป็นชั่วโมงรายชั่วโมงราย15
อือฮึ อืม
นาทีด้วยนะคะสำหรับเว็บไซต์ของเราก็ www.tmd.go.th พิมพ์ Google แล้วพิมพ์คำว่ากรมอุตุนิยมวิทยาหรือ search เรดาร์ตรวจอากาศอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามสภาพอากาศได้ที่
ครับ
023994012 ถึง 13 แล้วก็ 1182 นะคะ
ครับ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ตูนนะคะมาอัปเดตสภาพอากาศให้พวกเรานะคะแล้วก็น้องเบน
ครับผม
Facebook Live พี่ต๋องนะคะควบคุมเสียงรับโทรศัพท์นะคะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะท่านสามารถ ดูรายการย้อนหลังได้นะคะ TMD Radio ของเราใน YouTube แล้วก็ดูย้อนหลังใน Facebook Live นี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะพรุ่งนี้เช้าพบกันใหม่นะคะ
ครับสวัสดีครับ